ทำอะไรคะ ทำอะไรคะ กินมาม่าเหรอลูก สวัสดีค่ะก่อนสิ สวัสดีค่ะเพื่อนๆก่อน
นี่สวัสดีค่ะพี่เลย
อ่าสวัสดีค่ะเพื่อนๆก่อนสิ เดี๋ยวป๊าป๊าลงให้เพื่อนๆดู สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ อันนี้จะรีวิว มาม่าค่ะ
อ๋อ น้องขวัญกินมาม่า เป็นมาม่าเด็กนะคะ เนี่ยน้องของน้องขวัญกินมาม่าเด็ก อ๋อมาม่าผสมกับบะหมี่ด้วย
ดูนะคะลุง คุณคะ
อืมเก่งมาก แล้วก็มีหมูเด้งด้วยนะคะ
มีข
นี่ น้องๆหนูๆเห็นน้องขวัญกินแล้วเป็นไงบ้างคะ อร่อยมากเลย ดูอร่อยมากเลย นี่กินเก่งมากเลย ชอบกินเส้น น้องขวัญชอบกินเส้น
มีผักด้วยและมีและมีผัก
อ๋อ มีผักด้วยเหรอคะ
และมีหมูเด้งด้วยและมีมาหมี่และมีมาม่าด้วย
อ๋อ อืม มีครบเลยค่ะ
นี่นี่คือนี่คือช้อน
อืม
จาน
อืม
ถ้วย
ถ้วย
ทีวี
โอเค อ่า กินเลยลูก กินให้เพื่อนๆดูหน่อยเลยอ่า อ่า กินผักด้วยไหม อ๋อ ไม่ แต่มีผักแต่ไม่กิน <laughs> น้องของขวัญนี่จะกินเป็นบางครั้งบางคราว ช่วงไหนกินผักนี่ก็กินเก่งเก่ง <coughs> ชอบกินผักกาดขาว กะหล่ำนี่กินสดๆ เคี้ยวกรอบกรอบกรอบเลย อืม อ่า กินคำใหญ่ๆสิลูก
อาจจะดูที่ชาดิจี
อืม อันนี้นี่กำลังกิน นี่กินมาม่าไปด้วย แล้วก็ดูพี่หนูยิ้มหนูแย้มไปด้วย นี่นี่เป็นไอดอลของน้องขวัญเลย มีพี่หนูยิ้มหนูแย้มแล้วก็มีพี่บีม น้องขวัญชอบดูมากเลย อืม นี่ นั่งโต๊ะนั่งเก้าอี้นี่โต๊ะเรียนหนังสือ
พี่หนูแย้มน่ารัก
อ๋อ พี่หนูแย้มน่ารักเหรอคะ อ๋อ โอเค อ่ามัมมัมเลยลูก
หนูชอบพี่หนูยิ้ม ชอบพี่หนูแย้มด้วย
จ้ามัม มัมมัมด้วยลูก อ
อืมื
ม อืม กินหมูเด้งด้วยค่ะ
นี่คือขอ
อ๋อ กินเส้นก่อนใช่ไหมคะ
เนี่ยค่ะเยอะ
อ๋ออ้ำอ้ำคำใหญ่ๆเลยอ้ำอ้ำอืม อร่อยไหมคะ
ก็เลยค่ะ
อร่อย โอ้น้องก่อนบอกอร่อยมากค่ะ
เดี๋ยวขอ เดียว
อ่าไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไรกินได้ค่ะ
ไม่อร่อยอ่ะ
อ่า ไม่เป็นไรมันเป็นเส้นเส้นเป็นสีเฉยๆค่ะ ไม่เป็นไรลูก มันโดนหมู อ่ากินเลยกินเลยลูก อ๋ออ่ามามาปะป๊าหยิบออกให้ก็ได้ โอ้ยหกหกหมดเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูก
จะช่วยตัวเองดีกว่า
อ่า เดี๋ยวป๊าป๊าจะเอาทิชชู่มาให้ อ่ามัมมัมเลยมัมเลย
เอาที่ฉันโยนค่ะ
จ้าอร่อยไหมคะ
เราที่ฉันโยนค่ะ
อร่อยที่สุดในโลกเลยค่ะ
ชินยาวมากเลยค่ะ
โอ
ชิน้ยาวกินได้นะคะเพราะมันของเด็กค่ะ
โอเคค่ะอามัมเลยลูกมัมเลยอย่าพูดเยอะ <laughs> โอ้โห อืม อืม
น้ำ
โอเคอ่ากินน้ำมัมน้ำด้วย
ชิกกี้
คิตตี้นี่ขวดน้ำคิตตี้น้องขวัญชอบมากเลยโอเคค่ะเปิดกินเลยลูก
ซื้อมาจากช้อปปิ้งนะคะ ถ้าเด็กๆอยากได้ต้องต้องให้แม่
โอ้ซื้อมาจาก Shopee เหรอ
กดให้
อ๋อต้องให้แม่ซื้อให้กดเองไม่ได้ใช่ไหมลูก
กดเอง ทำเองไม่ได้เพราะเพราะมันเพราะมันของโคลี่
โอเค โอ้
ของโคลี่นะ
ไปเรื่อยเลย อ่าเปิดฝั่งไหนลูกเปิดฝั่งไหนคะ โอเค อืม นี่กินข้าวน้องขวัญยังชอบดูดน้ำเป็นขวดอยู่อ่าอ่ะอ่ะลูกมามัมเลย
วันนี้พี่ปูไปอื้อพี่ปูอื้อใส่เกงเกง
โอ้พี่ปุณอื้อใส่กางเกงเหรอคะไม่ใช่ พี่ปุณพี่ปุณยังไม่ได้อื้อ อ่ามัมเลยลูกมัมเลยมัมมัมให้เพื่อนๆดูหน่อย อ่า มัมอีกเลยเอาคำเอาคำใหญ่ๆให้ป๊าป๋าดูซิให้เพื่อนๆดูซิ
ไม่เอา
ทำไมคะ
มันใหญ่เกินไปมันจะอ้วก
อ๋อคำใหญ่เกินไปจะอ้วกโอ้โอ้เอาคำพอดีอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ที่เอาเอาคำพอดีสิลูกอ่ะ ตักคำพอดีพอดีสิ อืมโอเคคำประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวน้องของขวัญ กินบะหมี่ต่อก่อนนะคะ
เนี่ยมันมีนี้
อ่าไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรค่ะ อ่าอ่า อ่าเอาเช็ดเสื้อตัวเองอีกอ่ะเอาเอาเลยค่ะกินเลยลูก ไม่เป็นไรนิดเดียวลูก
เช็ดผัก
อ่าอ่ามัมเลยมัมเลยมัมเลย มัมเลยอ่าไม่เอาไม่เอาไม่ทำอย่างนั้นค่ะ โอเคจุ๊บจ้าโอเคอ่ะ
บ๊ายบาย
มามัมคำสุดท้ายเดี๋ยวน้อง น้องขวัญจะกินบะหมี่ก่อนนะคะ
บ๊ายบายคุณนายค่ะนี่จะนอนค่ะ
บ๊ายบาย โอ้ โอ้ยยังไม่นอนฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe น้องของขวัญด้วยนะคะกดกระดิ่งด้วยนะคะกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งใช่ไหมคะ อ่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะกันลูกสวัสดีค่ะ